ไอเดียนี่อยากฉันอยากกินเงาะเมืองเลยฉันต้องได้กิน Go เริ่มออกเดินทางจากตัวเมืองเลยนะคะ ไปถึงจะเป็นคาเฟ่นะคะ ชื่อสวนตาเอกนะคะ ค่าเข้าก็ไม่แพงนะคะ เข้ามาก็สามารถเก็บเงาะเองได้ทานเอง มีน้องมาต้อนรับด้วยนะคะ แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากเลย เราชอบอันนี้มากเลย โยกเยก โยกเยกเออ พอเราเก็บเงาะจากสวนแล้วนะคะ เราก็จะมีมุมมานั่งกินมานั่งทานตรงนี้นะคะ เราสามารถเอาเข้ามานั่งทานได้ น้ำก็ไม่แพงนะคะ แสนถูก แล้วก็นี่เราสั่งเงาะกลับบ้านนะคะ พี่เขาก็จะไปเก็บให้แล้วเราก็จะนั่งชิมเงาะแกะเงาะ เงาะเมืองเลยจะเปลือกบางนะคะ เนื้อจะเยอะ กรอบ หวาน แล้วก็ที่สำคัญเมล็ดร่อนออกมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นระหว่างรอนะคะ แล้วก็เล่นเล่นของเล่นอยู่ในร้าน เดินไปเดินมาชิมนู่นชิมนี่ แล้วก็จะมีแซนด์วิช มีคัพเค้ก มีของหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีสวนลองกอง มีอะโวคาโด มีผลไม้เยอะค่ะ เป็นสวนออร์แกนิกนะคะ ร่มรื่นสดชื่นมากค่ะ วันที่เราไปจะเป็นวันปิดใกล้จะปิดแล้ว เพราะว่ามีคนจองผลไม้ทั้งสวนเลยค่ะ เขาก็จะปิดสวนนะคะ แต่เราไปวันสุดท้ายพอดี แล้วเราก็ได้สั่งกลับบ้านด้วยนะคะ นี่เราก็รอ นั่งรอพี่เขาไปไม่นานค่ะ พี่เขาก็ไปเก็บสดๆจากต้นมาให้เราเลยนะคะ เราก็นั่งเล่นไปชมวิวชมสวนสมนกไปค่ะ บอกว่าบรรยากาศที่เราไปดีนะคะ แดดคือเปรี้ยงมาก และแล้วเราก็จะกลับนะคะ นี่คือเราเก็บมาเรากินไม่หมดนะคะ เราก็จะเดินกลับ ระหว่างทางก็จะมีกล้วย มีสวนทางก็จะฝนเพิ่งตกใหม่นะคะ แล้วก็จะมีลำธาร มีต้นอะโวคาโด มีต้นเงาะนะคะ ระหว่างทางกลับเราก็จะชมสวนชมนก เดินไปเรื่อยๆ ตามประสาคนของเราค่ะ นี่คือหนึ่งวันของเรานะคะ อิ่มแล้วเราก็จะกลับนะคะ อร่อยหอมหวานมากเงาะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็พี่ๆเขาบริการดีมากเลยค่ะ เอาเงาะขึ้นไปไว้ให้เราแล้วนะคะ เราก็เดินกลับรถไปเลยจ้า